สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็มีบล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ลงชื่อไว้แต่เขาเขียนแค่ว่าเขามาจากมณฑลฟูเจียนนะคะ ได้ทำการวิเคราะห์นะคะ อนาคตของละครย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ที่ผลิตในประเทศก็คือประเทศจีนนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนะคะ เขาลงไว้วันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2025 นะคะ ก็คนอ่านหลายล้านกันเลยทีเดียวค่ะแอดวานก็เลยแปลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เขาบอกว่านะคะทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์แนวแอคชั่นในวงการบันเทิงจีนนี้น่าจะถึงจุดที่จบสิ้นแล้วนะ เพราะว่าพล็อตละครสำคัญสำคัญนะคะก็มีการถกเถียงค่ะ ในวงการบันเทิงจีนก็ถือได้ว่ามีแต่พล็อตที่ซ้ำไปซ้ำมานะคะ อย่างไรก็ตามภายในปี 2025 นี้เนี่ยก็ยังคงนะคะไม่ได้มีการพัฒนาไปในด้านที่มีความเจริญหูเจริญตามากขึ้นไปอีก โอ้โห ใช้คำนี้กันเลย เริ่มต้นก็ประมาณนี้แล้วนะคะเขาบอกว่าในอดีตนะคะ ถ้าเป็นแนวซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ที่เป็นแนวต่อสู้วิชายุทธเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอย่างภาพยนตร์ก็จะทำรายได้มากกว่า 1,000 ล้านหยวนขึ้นไปนะคะ ก็อันนี้ก็คือเหมือนกับจีนแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ในช่วง ซีรีส์ในช่วง 1990 มาจนถึงแบบ 2,000 นะคะกว่าๆซึ่งก็มีแนวต่อสู้นี่แหละเป็นที่สุดยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในหลายๆอายุเนี่ยเขาดูกันนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับด้านซีรีส์โทรทัศน์นะคะ ก็หลังจากที่มุ่งเน้นไปที่คุณภาพแล้วมีเครื่องแต่งกายมีอุปกรณ์ประกอบฉากแล้วก็มีการพากย์เสียงนะคะ แล้วก็มีงานต้นฉบับอ้างอิงอะไรเงี้ย ในที่สุดแล้วนะคะ ก็ต้องมาหาจุดพิเศษของละครเพื่อที่จะเอามาโปรโมทนั่นเองถึงจะได้เงินได้ทองจากค่าโฆษณามากยิ่งขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ดาราที่เป็นไอดอลแล้วก็ดาราที่เน้นฐานการจราจรเป็นหลักนั่นเองค่ะ ดาราจราจรนะคะเขาบอกว่าอย่างแนวย้อนยุคที่เป็นแฟนตาซีเซียนเซียนั่นนะคะ ก็คือผ่านช่วงที่เป็นไฮไลท์มาแล้ว ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของกราฟที่ดิ่งลงนะคะ ดังนั้นก็เลยยังไม่มีเรื่องไหนที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษมาเลยค่ะ ส่วนละครแฟนตาซีแนวเมืองนะคะ อย่าง เรื่องของคดีลับนะคะปริศนาลับราชวงศ์ถัง ก็ถือได้ว่ามีที่น่าสนใจเขาบอกน่าสนใจพวกแนวไขคดี แล้วก็พวกแนวสุสานนะคะ แนวละครจักรวาลของการขุดสุสานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะคะในประเทศจีนแล้วรวมทั้ง แนวที่เป็นการต่อสู้นะคะ แม่ทัพอะไรต่างๆ นี่ก็ยังคงได้อยู่เพราะว่ามันมีฉากแอคชั่นที่ดึงดูดใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าฉากแอคชั่นกำลังอยู่ในช่วง peak คนชอบดูถ้าประกอบด้วยเอฟเฟกต์สวยๆนะคะ แล้วก็เรื่องที่ตอนนี้คนดูกันนะคะ ได้แก่ตำนานนาทีมืดในปัจจุบัน แล้วก็มีลำนำนะคะ มังกรวารีของคุณหลัวอินซี แล้วก็มี เล่รักเพลงดาบ ซึ่งทั้ง 3 นี้ก็กำลังปะทะกันอย่างดุเดือดใน 3 แพลตฟอร์มนะคะ เต็มไปด้วยเทคนิคพิเศษแล้วก็ฉากการต่อสู้แบบอนิเมะคือเหมือนเกมเลยนะคะทำให้ฉากแอคชั่นกลายเป็นประเด็นหลักในการโปรโมทก่อน แล้วก็หลังออกอากาศทั้งคู่เลยก็ทั้งก่อนออกอากาศแล้วก็หลังออกอากาศค่ะ แล้วก็สิ่งที่น่าทึ่งกว่านี้ก็คือในครั้งนี้ความคิดเห็นของสาธารณชนนั้นก็ไม่ได้มองการปะทะเวทมนต์นะคะ ในแง่ลบอย่างท่วมท้นไม่ใช่ค่ะ แต่ว่ายกย่องนะคะความเท่ของทั้ง 3 เรื่องเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าในที่สุดวงการบันเทิงนั้นก็กลับมาให้ความสนใจกับละครย้อนยุคแนวแอคชั่นอีกครั้งนะคะในขณะที่ 3 แพลตฟอร์มใหญ่ก็มีแนวแอคชั่นอย่างเงี้ยออกมาให้ดูกันแบบในช่วงเวลาเดียวกันด้วยค่ะสำหรับผลลัพธ์นะคะ เทคนิคพิเศษในปัจจุบันนั้นล้นหลามเกินกว่าจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ มาที่เรื่องแรกกันก่อนนะคะตำนานนาทีมืดค่ะบล็อกเกอร์ท่านนี้บอกว่านะคะ เรื่องนี้ก็เป็นผลงานใหม่ที่อยู่ในจักรวาลของดารุณพเนจรนะคะท่องแดนยุทธภพ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับอิทธิพลอย่างมากมายนะคะ จากนิยายออนไลน์แล้วก็มีพวกแนว fiction ออกมาเยอะเลยเนาะ แล้วก็โลกทัศน์ของซีรีส์เน้นศิลปะการต่อสู้ระดับสูง แต่ว่าก็แฝงไว้ด้วยแฟนตาซีเล็กน้อยค่ะสำหรับลำนำมังกรวารีของคุณหลัวอินซีนะคะ ดัดแปลงมาจากนวนิยาย IP ดังนะคะของคุณเถิงผิงค่ะ ซึ่งก็ถูกวางตัวอย่างเป็นทางการในละครศิลปะการต่อสู้บวกแฟนตาซีนะคะและเล่ลักเพลงดาบเองนะคะ ก็เป็นเรียกได้ว่าต่อมาจากชุดของสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นแนวอนิเมะนะคะ แนวโรแมนติก แต่ว่าตัวเอกของเรื่องนั้นกลับถูกเลี้ยงดูให้เป็นอาวุธขั้นสุดยอดนะคะของพันธมิตร เหล่า วิญญาณที่ปราบปีศาจนั่นเองเป็นตระกูลนักรบนะคะเมื่อพิจารณาจากเนื้อเรื่องเนี่ยประกอบกับนักแสดงนำทั้ง 3 ท่านได้แก่กงจุน ผู้โด่งดังจากละครศิลปะการต่อสู้นะคะ คุณหลัวอินซีผู้โด่งดังจากฝีมือการแสดงอันคล่องแคล่วแล้วก็คุณเฉิงอี้ค่ะ ผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงศิลปะการต่อสู้ระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงจีนนะคะ ทั้งทีมผู้สร้างแล้วก็ฐานแฟนคลับของนักแสดงต่างก็ให้ความสำคัญกับฉากแอคชั่นในละครค่ะ แล้วก็กระแสก่อนการถ่ายทำนะคะ ก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นภาพรวมนะคะของรูปแบบต่างๆที่ฉากแอคชั่นสามารถนำมาปรับใช้ในวงการบันเทิงจีนในปัจจุบันได้นะคะ วิธีการทั่วไปก็คือใช้การพาดหัวข่าวแบบ clickbait ค่ะ ตามด้วยกลยุทธ์ที่ใช้คำวิจารณ์แบบเดิมๆจากผู้ชมนะคะ เช่น ฉากแอคชั่นที่ไม่มีตัวแสดงแทนนะ ซึ่งคุณก็สามารถเห็นใบหน้าของนักแสดงได้อย่างชัดเจนด้วย ฉากแอคชั่นที่เหนือกว่าวงการบันเทิงจีนอื่นๆ อย่างสิ้นเชิง ฉากแอคชั่นที่ไม่มี slow motion mode ค่ะ ฉากแอคชั่นที่ไม่จำเป็นต้องเร่งความเร็ว แล้วก็แค่ slow motion ก็ชัดเจนแล้ว แล้วก็ฉากแอคชั่นที่มีการเคลื่อนไหวแบบตายตัวนะคะ นอกจากนี้ยังมีวิธีการวิพากษ์วิจารณ์แบบละเอียดอ่อนนะคะ เป็นเรื่องของการตลาด ซึ่งคุณจะรู้สึกไม่สบายใจหากไม่วิจารณ์ฝ่ายตรงข้ามค่ะ เช่น ฉากแอคชั่นที่ไม่มีการโจมตีแบบคงที่ มีการเคลื่อนไหวที่ยาก แล้วก็ฉากแอคชั่นที่ไม่เพียง แต่ทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจค่ะ แต่ยังทำให้เอฟเฟกต์พิเศษเป็นเรื่องรองลงไปอีก แล้วก็ยังมีวิธีการแบบย่อยนะคะ นั่นก็คือการดูถูกตัวเอง ซึ่งก็คือนี่คือสิ่งที่แฟนๆกำลังชื่นชมหรือ นี่คือสิ่งที่พวกเกียรติชังกำลังพูดถึงกันหรือนะคะ การวิเคราะห์แบบแยกส่วนก็เป็นวิธีหนึ่งในการยกย่องค่ะ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นกันนะคะ โครงเรื่องสามารถจะยกย่องนะคะ ให้เรื่องสามารถมีความมั่นคง แล้วก็แข็งแกร่งได้ทำให้สามารถพลิกตัวได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวแสดงแทนต่างๆ นานาค่ะ การควบคุมอาวุธสามารถเน้นย้ำด้วยท่วงท่าการชักดาบ การใส่ฝัก การหมุน การปัดดาบที่สวยงามแล้วก็น่าชมเชยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การฝึกภาพเบื้องหลังก็ต้องเอามาให้ผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ การยกศีรษะขึ้นขณะหมุนตัว โดยไม่แสดงสีหน้าลังเลต่างๆ นานาค่ะ เนื่องจากละครทั้ง 3 เรื่องนะคะ ซึ่งคนกำลังดูกันอย่างมากมายในตอนนี้ มีกลิ่นอายของเกมส์แล้วก็อนิเมะมังงะอย่างชัดเจนเลยนะคะ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่มีการเปรียบเทียบแบบข้ามมิติค่ะ เช่น ฉากต่อสู้ของพระเอกที่เหมือนนางแบบนะคะ กับฉากต่อสู้สไตล์อนิเมะค่ะ ละครจีนในระดับนะคะ AAA เนี่ยเรื่องก็จะต่างจาก CG ในเกมนะคะ ต่างตรงไหนเอ่ยนะคะ อย่างเช่นนาจาแห่งโลกเครื่องแต่งกายโบราณ ซึ่งเป็นแอนิเมชันนะคะ ก็กับที่ใช้คนแสดงอะไรเงี้ย ตอนนี้โลกมันเปิดกว้างขึ้นนะคะ เหมือนกับเสียงเหยียนเหมือนกับเสียงที่เป็นเหยียนหยินนะคะ 16 เสียงกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเกมศิลปะการต่อสู้ยอดนิยมในประเทศจีนนั่นเองค่ะ นี้แทนที่จะบอกว่าฉากแอคชั่นมีความสำคัญนะคะ ต่อประสบการณ์การรับชมมากขึ้นเนี่ยก็ควรกล่าวว่าด้วยยุคมัลติมีเดียนะคะที่กระจัดกระจายแบบนี้ฉากแอคชั่นซึ่งสามารถเผยแพร่แล้วก็รับชมได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องพึ่งเนื้อหาหลักเลยค่ะ คนชอบมารีรีรีเพื่อดูฉากแอคชั่นนะคะ กลายมาเป็นวัตถุดิบสำหรับการสร้างฉากขึ้นมาเพื่อเรียกยอดวิวได้นะคะสำหรับศิลปินนะคะ แล้วก็ภาพลักษณ์ของคนดังชาวจีน ในสายตาสาธารณชนนั้นก็ถูกมองในแง่ลบมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้ ซึ่งก็หมายความว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างความประทับใจนั้นรู้สึกว่ามันจะต่ำมาก วิดีโอบล็อก การฝึกศิลปะการต่อสู้ฉากแอคชั่นที่โดดเด่นหรือว่า footage นะคะ จากการตัดต่อก็สามารถสร้างความประทับใจ ถึงความเป็นมืออาชีพแล้วก็ทำให้คุ้มค่าต่อเวลาที่คนดูต้องดูนะคะ หากว่าฉากเหล่านี้โดดเด่นในเนื้อหาหลักก็อาจจะสร้างชื่อเสียง แล้วก็ทำให้เกิดช่วงเวลาสุดคลาสสิกของละครขึ้นมาได้ แล้วก็ถึงกระทั่งดันให้นักแสดงนั้นมีแบบชื่อเสียงขึ้นมากขึ้นด้วย อย่างเช่นฉากสาวน้อยมังกรนะคะของหลิวอี้เฟยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ฉากเอ้อหลางเซินของเจียวเอินจินนั่นเอง โอ้โห นานมาแล้ว แหม บอกได้เลยนะคะ บล็อกเกอร์ท่านนี้น่าจะมีอายุนะ ส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ น่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 40-50 ปี เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้เนาะ ก็มันก็แล้วแต่เนาะแนวคิด ก็นี่ก็เป็นแนวคิดของคนจีนนะคะ ของคนจีนคนหนึ่งที่เขาก็ได้อธิบายแล้วก็วิเคราะห์มาว่าเขาคิดอย่างไรกับการโปรโมทละครที่อยู่ในจักรวาลของศิลปะการต่อสู้ย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์แบบนี้นะคะ ส่วนพวกเราคนไทยพวกเราชอบดูอยู่แล้ว เพราะว่าที่ไทยเราก็ไม่มีการแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนั้น ไม่มีการเหาะเหินเดินอากาศได้ พวกเราดูอยู่แล้วนะคะ รู้สึกสนุกไป ถ้าเราดูแล้วมันฮุกมันโดนใจ พวกเราก็ดูกันต่อ แต่ถ้าเรื่องไหนดูแล้วโอ๊ยแต่ละบทซ้ำๆอีกแล้วนะคะ ดาราที่เราชื่นชอบก็แบกจะไม่ไหวอยู่แล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพักแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาดูใหม่อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่อะไรก็ตามก็ยังคงเป็นชนิดของละครที่พวกเราคนไทยชอบดูอยู่ดีเนาะ ในเรื่องของแฟนตาซีแล้วก็โรแมนติก อิงประวัติศาสตร์ วิชายุทธอะไรพวกนี้ชอบดูหมดเลยนะคะ เพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นเป็นประการใดบ้างเอ่ยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ